เล่าเรื่องหลอน Channel ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ถ้าพร้อมแล้วผมขอให้ทุกคนปิดห้องปิดไฟ แล้วไปฟังพร้อมกันเลยครับ เสียงเอะอะโวยวายดังลั่นปลุกให้นางทองใบตื่นจากห้วงนิทราอันแสนสุขนางผวาเฮือกลุกขึ้นจากฟูกหนานุ่มที่แสนอบอุ่นเดินออกจากห้องนอนตรงไปยังหน้าประตูบ้านทันทีอากาศหนาวเย็นยามหัวรุ่งเช้าเช่นนี้ทำให้นางขนลุกขนชันตัวสั่นน้อยๆอารามรีบร้อนจึงไม่ทันได้หยิบฉวยเอาผ้าผวยผืนหนาคลุมกายออกไปด้วย ป้าใบป้าใบ เสียงร้องเอะอะเรียกชื่อและเสียงทุบประตูรัวๆนั้นบ่งบอกอย่างชัดเจนว่าอาคันตุกะยามนี้กำลังเดือดเนื้อร้อนใจเป็นที่สุดนางทองใบขานรับรำคาญใจ ก่อนจะถอดกลอนเคลื่อนดานคลายล็อกประตูไม้สักคู่และแง้มออก ใครกันมาเรียกตั้งแต่หัวรุ่งมีเรื่องอะไร เมื่อบานประตูแง้มออกจากการประกบติดปิดสนิทใบหน้าขาวซีดที่ถูกไฟหน้าบ้านตกกระทบนั้นทำให้นางทองใบแปลกใจหนักเมื่อแลเห็นว่าผู้ที่มาส่งเสียงเอะอะยามนี้คือคำฝาย หญิงสาวกลางคนในหมู่บ้านเดียวกันนั่นเอง มีอะไรเอะอะโวยวายเป็นไก่ตื่นงูแต่เช้าเลย ไอ้แดนไอ้แดนลูกชายฉันมันเป็นอะไรไม่รู้ป้าใบช่วยไปดูให้หน่อย คำฝายบอกท่าทีร้อนรน มันเป็นอะไร ฉันก็บอกไม่ถูกยังไงป้ามาช่วยดูให้หน่อยเถอะนะฉันไม่รู้จะทำยังไงแล้ว คำฝายเริ่มน้ำตาคลอหน่วยพูดร้อนรนกระหืบกระหอบ ตอนนี้มันอยู่ที่ไหนล่ะ คุ้มอุ้ยคำปัน ได้ยินเช่นนั้น นางทองใบก็หายง่วงในบัดดล หันไปคว้าเอาผ้าแพรที่แขวนอยู่ราวข้างบ้านมาคลุมไหล่ พอให้กันน้ำขังและลมหนาวจากนั้นก็เดินตามคำฝายไปอย่างเร่งรีบใช้เวลาเกือบสิบห้านาทีทั้งสองก็เดินมาถึงซุ้มประตูไม้ไผ่เก่าๆขนาดใหญ่ ซึ่งที่นี่เป็นดั่งประรำพิธีใหญ่ จุดศูนย์รวมความสะพรึงอาถรรพ์สิ่งเร้นลับที่คนนับถือและหวาดกลัวของคนในหมู่บ้าน สถานที่นี้ได้ชื่อเรียกตามเจ้าของที่ดินซึ่งบริจาคเป็นสาธารณประโยชน์สำหรับใช้ในการประกอบพิธีกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นทางศาสนาหรือไสยศาสตร์คนที่นี่จะเรียกกันว่าคุ้มอุ้ยคำปัน ทั้งสองพากันเลี้ยวลงจากทางถนนดำใหญ่ของหมู่บ้าน เดินอย่างเร่งรีบเหยียบไปบนถนนดินแดงที่ชุ่มเพราะน้ำค้าง ไม่นานก็มาหยุดยืนอยู่หน้าศาลไม้เก่าๆขนาดย่อมแต่ก็ใหญ่พอที่จะให้คนเข้าไปได้ นอนเหยียดยาวกลิ้งเกลือกได้อย่างสบาย ภาพที่นางทองใบเห็นคือชายหนุ่มที่กึ่งนั่งกึ่งนอนแม่หมอบฟุบคาบันไดทางขึ้นศาล สภาพร่างกายที่สะบักสะบอมเสื้อผ้าที่สกปรกราวกับนอนคลุกรุกนั่งเกลือกกลั้วดินโคลนมาอย่างหนักอีกทั้งน้ำมันที่โชยฟุ้งกระจายออกมาจากตัวเขาทำให้ฉงนเขายังคงหายใจอยู่เป็นจังหวะเหมือนคนนอนหลับแต่เมื่อชายสองสามคนที่ยืนรออยู่ก่อนแล้วพลิกร่างชายหนุ่มคนนั้นให้หงายหน้าขึ้นนางทองใบถึงกับขนลุกสู้ตาเบิกโพรง ใบหน้าที่ขาวซีดเหมือนศพที่ตายมานานแล้วจนร่างเริ่มแข็งดวงตาที่เหลือกลานเบิกโพรงไร้ตาดำริมฝีปากที่ดำคล้ำเหมือนคนเอาถ่านมาทาแทนลิปสติกและนิ้วมือทั้งสิบที่หงิกเกร็ง จิกพื้นจนเล็บฉีกเลือดซิบภาพรวมบอกได้โดยชัดเจนว่าชายหนุ่มคนนี้มีบางสิ่งบางอย่างสิงสู่อยู่ในร่าง จนดวงจิตของเขาหลุดลอยเร่ร่อนไปไหนต่อไหนแล้ว ทำไมมันเป็นแบบนี้ นางทองใบถามขึ้นไม่เจาะจงว่าใครต้องเป็นคนตอบคำถามเพียงแต่ขอให้ได้คำอธิบายเพื่อไขข้อสงสัยให้หายงุ่นงงเท่านั้น มันเออ มัน มันอะไรจะพูดอะไรก็พูดมา นางทองใบหันไปตวาดชายหนุ่มที่ยืนอ้ำอึ้งเสียงดัง ท่าทีเช่นนี้แสดงว่าเขารู้ความจริงว่าเกิดอะไรขึ้น มันจะมาเผาศาลอุ้ยคำปันทิ้ง เผาศาลเผาทำไมมันคิดจะทำอะไร จากที่นางคาดคั้นสอบถามเอาจากเด็กหนุ่มซึ่งเป็นเพื่อนกับแดน ชายผู้ร่างกายที่ไร้ดวงจิตตรงหน้าเขาบอกว่าแดนดีใจที่ไม่ต้องเป็นทหารจึงดื่มสุราฉลองกับเพื่อนฝูงในกลุ่ม แล้วก็มีเพื่อนคนหนึ่งพูดขึ้นว่าสาเหตุที่แดนไม่ติดทหารเป็นเพราะคำฝ่ายแม่ของเขาได้ไปบนบานศาลกล่าวแก่อุ้ยคำปันไว้ ฝ่ายแดนก็บอกว่ามันไม่เกี่ยวที่เขาไม่ติดทหารเพราะดวงดีมากกว่าผีสางนางไพรใหญ่คำปันอะไรนั่นไม่มีจริงก็แค่คนแก่คนหนึ่งที่บริจาคที่ดินให้หมู่บ้าน แล้วพอตายไป คนในหมู่บ้านก็เลยสร้างอนุสรณ์สถานเพื่อรำลึกถึงคุณงามความดีก็เท่านั้นฝ่ายเพื่อนก็เถียงว่าอิทธิฤทธิอาถรรพ์ของอุ้ยคำปันนั้นมีอยู่จริงใครเดือดเนื้อร้อนใจ ไปบนบานศาลกล่าวก็ได้ดังปรารถนาแทบทุกรายแต่ถ้าใครไม่ไปแก้บน ก็จะต้องพบเจอกับอาถรรพ์จนแทบเอาชีวิตไม่รอดสุดท้ายก็ต้องวิ่งโร่กลับมาแก้บนเพื่อรักษาชีวิตกันทั้งนั้น ทางฝ่ายแดนก็ยิ้มเยาะและเถียงกลับอีกถามว่าถ้ามีจริงเก่งจริงทำไมถึงได้แค่บางคน ใครไปบนทำไมไม่ช่วยเสียให้หมดทั้งหัวงอกหัวดำทำไมบางคนได้บางคนไม่ได้เอามาตรฐานอะไรมาวัดว่าคนนี้ควรช่วยไม่ควรช่วยแบบนี้แสดงว่าไม่มีจริงเผลอๆคนที่สมหวังอาจจะเพราะดวงดีหรือฟลุกก็แค่นั้นอุ้ยคำปันที่ว่าน่ะป่านนี้เกิดใหม่แล้วตายไปกี่รอบแล้วก็ไม่รู้ การโต้เถียงกันรุนแรงขึ้นเรื่อยๆเกือบจะกลายเป็นทะเลาะวิวาทวิดวางมวย ที่สุดก็จบด้วยการท้าพิสูจน์ว่าสิ่งลี้ลับที่ใครๆต่างกลัวกันนั้นมีจริงหรือไม่ เดี๋ยวกูจะพิสูจน์ให้พวกมึงดูว่าอีอุ้ยคำปันน่ะมีจริงไหม มึงจะพิสูจน์ยังไง เออนามึงตามกูมาก็แล้วกัน พูดจบแดนก็ควบมอเตอร์ไซค์หายไป สักครู่ใหญ่ๆเขาก็โทรหาเพื่อนสนิทที่ยังนั่งดวดสุราอยู่ที่เดิมบอกว่าให้มาเจอกันที่หน้าคุ้มอุ้ยคำปันตอนนี้เลยเขารออยู่พร้อมจะพิสูจน์ให้ดูแล้วเพื่อนทุกคนจึงไปรวมตัวกันยังสถานที่ที่ปักหมุดซึ่งผู้กล้ารออยู่ก่อนแล้ว เมื่อไปถึงก็พบว่าแดนซึ่งอยู่ในอาการเมาไม้สะพายกระเป๋า ยืนเท้าสะเอวยิ้มกริ่มหน้าเหี้ยมอยู่ พอเห็นกลุ่มเพื่อนมาเขาก็ก้าวอาดอาดเข้าไปในคุ้มอุ้ยคำปันอย่างไม่เกรงกลัวตลอดเวลาเขาด่าทอท้าทายด้วยถ้อยคำหยาบคายไม่ขาดปากเดินผ่านรูปปั้นช้างม้าวัวควายที่มีคนนำมาถวายก็ทั้งผลักทั้งถีบจนล้มละเนระนาดปรำพิธีเก่า บายสีใบตองซีดเสียวต้องมีอันหักโค่นล้มคลื่นเพราะแรงคนหนุ่ม ที่บันดาลโทสะพังทลายทำลายล้างจนป่นปี้ที่สุดมายืนหอบหายใจตัวโยนอยู่หน้าศาลอุ้ยคำปัน ไอ้แดนกูว่าพอเหอะมึงทำเกินไปแล้วนะเว้ย เพื่อนคนหนึ่งออกปากขอร้องให้เขาหยุดการกระทำ พอพอทำไม มึงจะกลัวอะไรกับอีแค่คนตายวะถ้าเก่งจริงจะตายได้ไง ทำไมไม่อยู่สักห้าหกร้อยปีอยู่ค้ำฟ้าไปเลยดินี่ได้ข่าวว่าตายเพราะป่วยไม่ใช่เหรอวะแล้วไอ้ของพวกนี้อีก แดนพูดจบก็ใช้เท้ากวาดข้าวปลาอาหารข้าวหวานทั้งเก่าและใหม่ ที่ตั้งเรียงรายอยู่หน้าศาลจนกระจัดกระจายเลอะเทอะ เอามาถวายทำหาอะไรตายไปแล้วจะลุกมาแดกได้หรือวะบูชาอย่างกับเป็นเทพกูถามหน่อยเทพเขาจะแดกของพวกนี้หรอเทพเขาอิ่มทิพย์เว้ย เท่านั้นยังไม่พอเขาเดินไปยืนอยู่ตรงมุมศาลด้านหนึ่งปลดซิปกางเกงแล้วจัดการฉี่รดเสาศาลมุมละนิดละน้อยจนครบสี่ด้านตลอดเวลาที่แดนกระทำลบหลู่ดูถูกนั้นเพื่อนทุกคนต่างออกอาการห้ามปราม ด้วยว่าหวาดหวั่นเกรงกลัวต่ออาถรรพ์ของอุ้ยคำปันที่คนเฒ่าคนแก่บอกกันมาปากต่อปากว่าแรงนักอีกทั้งยังเป็นห่วงความปลอดภัยของเพื่อนใจร้อนคนนี้ด้วย เอาละท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายในลำดับต่อไป จะเป็นไคลแม็กซ์ทริของกิจกรรมครั้งนี้ แดนประกาศกร้าวเสียงดังก่อนที่เขาจะควักเอาสิ่งของบางอย่างออกมาจากกระเป๋าสะพายข้างใบโตประจำตัวและเมื่อทุกคนเห็นก็ต้องร้องเอะอะห้ามปรามเพราะรู้แน่ชัดแล้วว่าเขาจะกระทำสิ่งใดต่อไปนี้ ไอ้แดนพอแล้วมึงจะเลยเถิดเกินไปแล้วนะเว้ยเดี๋ยวก็ตายโหงหรอกมึง แต่เขาหาได้ฟังคำทัดทานนั้นไหมแดนยังคงตั้งหน้าตั้งตาราดน้ำมันในขวดลงบันไดศาลจนหมดจากนั้นก็เริ่มพูดจาท้าทายอีกครั้ง มาอีคำปันถ้ามึงมีอยู่จริงลองลุกมาดับไฟให้กูดูหน่อยสิหรือไม่ก็ออกมากราบขอร้องกูไม่ให้จุดไฟเพื่อกูจะใจอ่อน <laughs> แดนพูดจบก็ควักไฟแช็กจุดขึ้นทันทีแต่ว่าจะพยายามยังไงก็ไม่สามารถจุดได้ พอไฟในมือจะกระทบกับคราบน้ำมันที่นองส่งกลิ่นคลุ้งอยู่กับขั้นบันได ก็ต้องมีลมพัดทำให้ไฟดับทุกคราไป ด้วยความโมโหเขาหันซ้ายแลขวาแล้วก้มหยิบเอาเทียนไขที่หล่นกระจัดกระจายอยู่บริเวณนั้นขึ้นมาจัดการจุดไฟจนเปลวไฟเต้นเร้า แล้วก็จ่อลงกับคราบน้ำมันทันทีเพื่อนทุกคนต่างจินตนาการเห็นภาพของศาลไม้ที่เก่าค่ำคร่าที่ถูกล้อมไปด้วยเปลวไฟที่แลบเลียจนสว่างโร่แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับไม่เป็นดังนั้น จู่ๆแดนก็ฟุบลงกับพื้นอย่างแรงจนหน้าฟาดกับขั้นบันได แล้วพวกเขาก็ได้ยินเสียงดังเปาะดังลั่นทุกคนเห็นอย่างชัดเจนว่าขาขวาของแดนหักพับไปด้านข้างผิดรูปแล้วแดนก็พลิกตัวนอนหงายหัวเราะร่า <laughs> พวกมึงไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง พวกมึงท้าทายกูกูจะหักคอพวกมึงให้หมดกูจะเอาพวกมึงไปเป็นบริวารให้หมด แดนหัวเราะร่าและพูดออกมายืดยาว และเสียงที่เปล่งออกมานั้นกลับไม่ใช่เสียงเขา มันเป็นเสียงแหบพร่าที่ทรงพลังของคนแก่ที่ฟังไม่ออกว่าเป็นชายหรือหญิง แล้วร่างของแดนก็พลิกนอนคว่ำอีกครั้งจากนั้นก็ถูไปมาตามขั้นบันได เหมือนถูกใครสักคนจับเช็ดเหมือนผ้าขี้ริ้ว หนึ่งในเพื่อนที่นั่งอยู่ตรงนั้นวิ่งกระเจิงหนีไปด้วยความหวาดกลัวเพื่อนสนิทคนหนึ่งของแดนก็รีบออกไปตามคำฝาย แม่บังเกิดเกล้าของผู้ใจร้อนคนนี้มาดูอาการ เมื่อนางมาเห็นสภาพลูกชายเพียงคนเดียว นางถึงกับเขาอ่อนฟุบลงกับพื้นเพราะบุคคลนางคิดว่าจะช่วยลูกชายได้ก็คือนางทองใบหมอผีประจำหมู่บ้าน ซึ่งนางทำทุกอย่างเกี่ยวกับพิธีกรรมไสยศาสตร์และรักษาโรคร้ายปัดเป่าของดำที่มารังควาน และเมื่อนางทองใบมาถึงทุกอย่างก็เป็นดั่งที่เห็น ช่วยลูกชายฉันด้วยนะป้าใบเอ็นดูลูกหลานมันเถอะนะ คำฝ่ายนั่งคุกเข่าพนมมืออ้อนวอน ยังไม่ทันที่นางทองใบจะตอบประการใด แดนที่ทำตาเหลือกอยู่นั้นก็แสยะยิ้มและหัวเราะออกมา <laughs> มึงจะมาทำไมเสียเวลาเปล่ามึงช่วยมันไม่ได้หรอก ใครอุ้ยคำปันหรือ ยกโทษให้เด็กมันเถอะแค่นี้มันก็สำนึกแล้ว ไม่ไอ้นี่มันปากดีปากเก่งท้าทายกูกูจะเอาชีวิตมัน ได้ยินดังนั้นนางคำฝายถึงกับร้องกรีดปล่อยโฮเสียงดัง ด้วยว่านางกลัวจะสูญเสียลูกชายเพียงคนเดียวไป นางทองใบนิ่งเงียบไปครู่หนึ่ง นางเหลียวมองไปทั่วบริเวณ ราวกับกำลังมองหาอะไรบางอย่าง ก่อนจะรวบรวมเอาธูปที่เกลื่อนกลาดอยู่ขึ้นมาหนึ่งกำ จัดแจงจุดจนควันขโมง นั่งคุกเข่าหลับตาพนมมือท่องคาถาอยู่ครู่ใหญ่ ก็ปักธูปลงพื้นที่ชื้นแฉะ และพอลืมตาขึ้นนางก็ต้องผงะ ภาพเบื้องหน้าที่เห็นคือชายคนหนึ่งสภาพผอมกระหร่องยืนค้ำหัวแดนอยู่ ชายปริศนาจ้องมองนางทองใบตาเขม็ง รอยยิ้มเหี้ยมเกรียมนั้นเผยให้เห็นฟันดำขลับในปากหน้าสะอิดสะเอียน มึงเป็นใครมึงไม่ใช่อุ้ยคำปัน นางทองใบสื่อสารกับดวงวิญญาณนั้นทางจิตและคำตอบที่ได้รับก็ทำให้รู้ว่าชายคนนี้คือดวงวิญญาณผีตายโหงที่สิงสถิตอยู่ที่นี่มานานแล้วเนื่องจากเห็นว่าชาวบ้านตั้งศาลขึ้น และไม่มีเจ้าที่เจ้าทางหรือเทพองค์ใดมาอยู่ อีกทั้งชาวบ้านทั้งหลาย ยังมากราบไหว้ขอพรและบูชาอาหารข้าวหวานมากมายตัวมันที่อดอยากหิวโหยมานานจึงไม่ไปไหน สิงสู่อยู่ที่นี่เฝ้าคอยข้าวปลาอาหารที่คนนำมาถวายมีบางครั้งที่แสดงอิทธิฤทธิ์หลอกหลอนทำลายผู้คนให้ได้เจ็บไข้ โดยผู้คนเหล่านั้นต่างเชื่อเป็นตุเป็นตะเอาเองว่าทุกอย่างเกิดขึ้นจากฝีมือของอุ้ยคำปัน ซึ่งความจริงแล้วไม่รู้ว่าไปเกิดที่ไหนต่อไหนแล้ว ปล่อยเด็กมันไปเถอะอย่าทำอะไรรุนแรงไปมากกว่านี้เลย ทองใบขอร้องผ่านกระแสจิตมันหัวเราะร่าอย่างสะใจ และลงมือกระทำสิ่งที่ทุกคนไม่คาดคิดมันเหลือบมองไปที่แดนด้วยสายตาเหี้ยมเกรียม และก่อนที่นางหรือทุกคนจะทันได้ทำอะไร แขนของแดนก็หักดังเปาะผิดรูปทันทีทั้งสองข้าง ชายหนุ่มที่น่าจะได้สติพอดีร้องลั่นอย่างเจ็บปวดและผีร้ายตนนั้นก็หายไปเหมือนไอหมอกพร้อมกับเสียงหัวเราะสะใจดังก้องในมโนจิต ไป รีบพามันไปโรงพยาบาล นางทองใบร้องสั่ง ไม่ต้องรอให้พูดซ้ำเพื่อนๆและนางคำฝายต่างกุลีกุจอเข้าไป กึ่งอุ้มกึ่งแบกร่างของชายแดนออกไปอย่างทุลักทุเล นางทองใบเดินตามออกไปช้าๆแต่ก่อนจะก้าวพ้นคุ้มอุ้ยคำปัน นางหันกลับไปมองอีกครั้งและภาพที่เห็นทำให้นางถึงกับหายใจไม่ทั่วท้องแทบลมจับฝูงวิญญาณเร่ร่อนนับร้อยตน ยืนยิ้มหยิ่งฟันอยู่เต็มลานกว้างหน้าศาลทุกตัวมีสภาพน่าเกลียดน่ากลัว ซึ่งบ่งบอกถึงสาเหตุการตายนางกลืนน้ำลายฝืดคอก่อนจะหันหลังเดินออกไป ในใจครุ่นคิดว่าต่อจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นเพราะผีที่อยู่ที่นี่ไม่ใช่ตนเดียวและอย่างร้ายกาจมากเสียด้วยใครกันเล่าจะช่วยปราบพวกมันได้ และถึงจะมีนางจะพูดอย่างไรให้คนทั้งหมู่บ้าน ซึ่งเคารพนับถือสถานที่แห่งนี้เชื่อว่าที่สิงสู่อยู่ที่นี่นั้นมันไม่ใช่อุ้ยคำปัน เป็นยังไงบ้างครับกับเรื่องที่ผมนำมาเล่าให้ฟังในคืนนี้ขอบคุณเรื่องเล่าจากคุณไตรโศก สำหรับท่านผู้ฟังท่านใดที่เพิ่งเข้ามาฟังคลิปนี้เป็นคลิปแรกฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สำหรับใครมีเรื่องเล่าสามารถส่งมาได้ที่แฟนเพจ Facebook เล่าเรื่องหลอน Channel สำหรับเล่าเรื่องหลอนในคืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ